สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี นะอาทุกท่านเลยนะครับผมพบกับผมเปาเดินสำรวจป่าล่าผีกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ครับผมจะพาพี่ เอฟ ซี นะครับผมไปนอนแคมป์กลางป่านะครับ ก็วันนี้นะครับผมมาคนเดียวนะพี่นะ ผมไม่ได้ชวนใครมาเลยนะครับ ก็วันนี้นะผมจะพาพี่พี เอฟ ซี นะครับผมไปดูธรรมชาติในป่ากันนะครับ เพื่อไม่เสียเวลากันนะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมา บนเขาแล้วนะครับผม ผมก็ขึ้นมาจะได้ยอดของเขาแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็ขึ้นมาตั้งแต่เที่ยงแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณประมาณบ่ายสองแล้วนะพี่นะ นี่นะพี่นะ ผมก็ แคมป์จาก บ้านไม่ไกลสักสักเท่าไหร่นะพี่นะ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเพราะผมก็จะมานอนเล่นแคมป์เล่นเฉยๆนะพี่นะ ก็ตอนนี้ก็ผมยังหาที่แคมป์ไม่เจอเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาที่แคมป์กันนะครับ ก็ผมว่าผมจะหาตรงแถวๆนี้แหละนะพี่นะ ก็ตรงนี้ก็วิวสวยมากนะครับท่านผู้ชม ดู เห็นตรงแถวๆข้างล่างนู่นเลยเลยนะท่านผู้ชมนะ ได้ยินเสียงขึ้นมาถึงข้างบนนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นู่นนะครับก็จะเห็นทั่วเลยนะพี่นะ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหาที่พักกันดีกว่านะ ไป นี่นะเดี๋ยวเราจะหาที่แคมป์ตรงแถวๆนี้นะครับ เฮ้ย เสียงอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ เสียงเหมือนคนป่านะครับ ไก่ป่าก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะพี่นะ ผมได้ยินเสียงเหมือนคนป่าเลยนะพี่นะ เฮ้ย เจอไหมท่านผู้ชม เจอไหมพี่ เฮ้ย เดี๋ยวไปนึงนะพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะ มันขึ้นไปทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ผม เจอเด็กคนป่านะครับท่านผู้ชม เป็นเด็กอยู่เลยนะ อยู่ในกลางป่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช่เด็กคนป่าหรือเปล่านะครับ เฮ้ย คนเดียวนะท่านผู้ชมนะ เป็นเด็กอยู่เลยนะครับ และหินก็เยอะมากเลยนะพี่นะ เขาอยู่ข้างบนนะครับท่านผู้ชม นั่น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  พี่ เอฟ ซี เห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะหาทางขึ้นไปดูนะครับ ผมว่าเขาน่าจะนี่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  เจอไหมครับท่านผู้ชม ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นถิ่นของเขานะ สวยงามมาก เจอไหม เหมือนเขาแอบมองผมด้วยนะท่านผู้ชมนะ เป็นเด็กอยู่เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองหาทางไปสื่อสารกับเขาดูนะครับ ตอนนี้ผมหาทางขึ้นไม่เจอนะท่านผู้ชมนะ มันขึ้นยากมากนะครับ อืม ขึ้นยากมากท่านผู้ชม โห ไอ้หนู เจอไหมดูดูดู ไอ้หนู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองหาทางขึ้นไปสื่อสารกับเขาให้ได้นะครับท่านผู้ชม ว่าเขาอยู่กินกันยังไงนะพี่นะว่าเขาอยู่กันกี่คน โห ท่านผู้ชม น้องเขาไวมากไม่รู้ว่าน้องเขาไปไหนแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่นี่ ท่านผู้ชมเจอไหมครับ ไอ้หนู เฮ้ย ดูน้องเขาเก่งมากเลยนะท่านผู้ชมนะ ดูดิ เฮ้ย ไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ น้องเขาเก่งมากท่านผู้ชม ไวมาก ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นถิ่นของเขานะท่านผู้ชมนะ ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่อยู่ของเขานะ สวยมากครับท่านผู้ชม โหวิวอย่างสวยเลยนะ เฮ้ย น้องเขาไปนู่นแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหต้นไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม นี่นะ ตอนนี้ผมขึ้นมายอดแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้องคนป่าไปนู่นแล้วนะ ไอ้หนู เฮ้ย นู่นนะต้นไม้ดิ้นๆอยู่นู่นนะนู่นนู่นนู่น เพชรซีเจอไหม ไอ้หนู ท่านผู้ชม ดูนะครับน้องเขาไปไหนนะ ดูดูดู ผมว่า นั่นนั่น อืม ผมเนี่ยเห็นน้องเขาเดินไปกลับตรงนี้หลายรอบแล้วนะ ผมก็ยังไม่รู้นะว่าน้องเขาพักนอนตรงไหนนะครับท่านผู้ชม ผมพยายามเรียกเขานะครับ เขาไม่ตอบผมกลับมาเลยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย ไปไหนแล้วไม่รู้นะท่านผู้ชม นี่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  นี่นะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เนี่ย เดี๋ยวนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยว ไอ้หนู ว่า ผมคุยกับเขานะพี่นะ เขาไม่ตอบผมเลยนะยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ หนูอยู่กับใครไอ้หนู นี่ครับท่านผู้ชม น้องเข้าไปตรงนู้นอีกแล้วนะพี่นะ ท่านผู้ชมนี่นะครับ น้องเขาก็ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ใต้ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็สวยมากนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยน้องเขานั่งเฉยนะครับ ว่า ไอ้หนู ว่า เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปคุยกับเขานะพี่นะ ว่าเขาเนี่ยได้กินข้าวหรือยังเขาอะหิวข้าวหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปถามเขาดูนะครับ เพราะผมเนี่ยยังมีขนมติดตัวมาบ้างนะพี่นะ ก็มีขนมกับน้ำมาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาขนมเนี่ยไปให้น้องเขานะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าน้องเขาจะกินหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปคุยกับน้องเขาดูนะ ว่าถ้าผมเข้าไปดูเนี่ยเข้าไปคุยดูเนี่ยว่าผมจะโดนน้องเขาทำร้ายหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวลองเข้าไปคุยกันดู ไอ้หนู ว่า พี่มาดีนะครับพี่ไม่ได้มาร้ายเด้อ ว่า อีดอโกะ ฮะ อีดอโกะ นี่นะพี่นะ เหมือนน้องเขานั่งดู วิวนะครับ ตรงนี้ก็วิวสวยมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะ แล้วต้นไม้นี่ก็โค้งสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาขนมให้น้องเขาเลยนะพี่นะ นี่นะครับท่านผู้ชมดีนะครับผมเอาขนมปังมาเผื่อไว้นะครับขนมปังกับน้ำมานะพี่นะ ก็ผมก็จะเอามากินนะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ก็น้องเขาโชคดีมากเลยนะครับ ที่ผมได้มาเจอน้องนะ ก็ผมเนี่ยจะเอาขนมปังให้น้องเขากินนะครับ บอกว่า บอกว่า ดูครับเหมือนน้องเขาจะไม่สนใจนะครับ เหมือนน้องเขาฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ บอกว่า ไอ้หนู เดี๋ยวผมเนี่ยจะวางให้เขาตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ ผมจะไม่ประมาทนะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ให้ห่างๆกับเขาวันนี้หน่อยหนึ่งนะพี่นะ นี่นะครับท่านผู้ชม ผมจะห่างๆกับเขาหน่อยหนึ่งนะพี่นะ ผมจะไม่ใกล้จนเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะโดนทำร้ายเอานะครับ ก็ผมก็ได้เตรียมมีดมาด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะ เผื่อเขาทำร้ายผมเนี่ยผมจะได้ป้องกันตัวนะครับ นี่นะครับ ผมคุยกับเขาทุกภาษาแล้วนะพี่นะ เขาไม่ตอบผมเลยนะครับ เหมือนน้องเขาจะอยู่ที่นี่แค่คนเดียวนะครับท่านผู้ชม ผมก็ได้ให้น้ำกับขนมไปแล้วนะพี่นะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวกลับแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะขอตัวกลับบ้านแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็ผมก็มาก็ทั้งวันละ มาเจอกับน้องเขานะครับ โชคดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เดินลงมาจากข้างบนเขาแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินลงมาสักพักหนึ่งละ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตีนเขาแล้วนะครับผม ก็เส้นนี้ก็พวกผมก็ขึ้นลงกันประจำนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราเจอกันตรงข้างล่างนะครับผม ท่านผู้ชมก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินลงมาจากบนเขาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้อยู่ตรงตีนเขาแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมกล่าวว่าจะไปนอนแคมป์กลางป่านะพี่นะ ก็ผมไปดันเจอน้องคนป่านะครับ ผมไม่กล้ารับปากนะว่าใช่น้องคนป่าหรือเปล่า ก็ผมเองก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็วันนี้นะผมกะจะขึ้นไปแคมป์นอนกลางป่านะพี่นะ ก็ผมก็เจอน้องนะ เจอน้องเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาตรงแถวๆแถบหินตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นก็หินเยอะมากเลยนะพี่นะ ก็ตรงนั้นก็จะมีผาด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปวันนี้ก็ผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ